ลงไป อันนี้เอาไว้กินกับตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง ผักอีส้มด่างขมนี่บ้านพี่น้องเอิ้นผักหยังนะแม่ มันสิเป็นแบบผักอีส้ม ผักอีส้มด่างขมลวกนำหลัง เอาผักอีส้มด่างขมลงไป นี่เด้อ ทำให้เบิ่ง เอา แซ่บพี่น้อง ผักอีส้มด่างขม สบายดี สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดรีมคือเก่าเนาะ หลังจากที่เฮาไปหาขุดกบขุดปูมาพี่น้อง มื้อนี้สาวดรีมกะสิเฮ็ดเมนูอาหารบ้านเฮานี่เนาะ หลายๆคนกะสิเคยกินอยู่เนาะ นั่นก็คือเมนูแจ่วกบ แล้วกะเฮ็ดอ่องกะปูพี่น้อง ที่ว่าเอาน้ำมันขวดๆมาโฮมกัน แล้วกะโฮยเกลือโฮยแป้งนัวใส่หน่อยหนึ่ง แล้วกะซอยผักบั่วผักหอมลงไปนะพี่น้อง เมนูอ่องกะปูเนาะ มื้อนี้บ่ได้ลาบ เพราะว่ามื้อนี้แจ่วกบ แล้วกะเฮ็ดเมนูอ่องกะปูเด้อ มื้อหน้าพุ้นแหละจั่งสิลาบเนาะแม่ เมนูอาหารบ้านเฮาพี่น้อง กบกะปู ปูปลานาน้ำกะเริ่มมันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะสิค้างหม้อต้มกบก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ค้างหม้อต้มกบก่อน ค้างแล้วเฮากะสิ นี่ล่ะ อันนี้กะสิเป็นหัวสิไคใบหอมค่ะ สมุนไพรพี่น้อง สาวดรีมกะสิเอาใส่ลงหม้อไปเลย แล้วก็มีส้มพอดีนะพี่น้อง บางฝั่งไทยน่าสิเอิ้นว่ากระเจี๊ยบบ่ อันนี้ดอกก็สิเป็นแบบนี้ เฮาก็สิใส่ลงหม้อไปเลยเนาะพี่น้อง กระจอกกระเจี๊ยบ ใส่น้ำปลาแดกลงไปเลยพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิรอให้หม้อฟดแล้วเฮาก็สิไปคั่วกบเด้อพี่น้องเด้อ กบกะตาดีแล้ว บ่แม่นกบตาบอด พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกบกับปูเฮาเนาะนี่ กบตัวเดียวนี่แหละ กับปูเฮาก็เด้ ปูเฮา หม้อเฮาก็ฟดอัวๆคักๆแล้ว สาวดรีมก็สิเอากบลงเลย หม้อฟดคักๆแล้วพี่น้อง สาวดรีมก็สิเอากบลงหม้อไปเลยค่ะ เป็นเบิ่งอีกครั้งที่ อู้ ตัวนี้ใหญ่อะแม่ ตัวแม่งาม พี่น้อง อู้ ตัวผู้งามแม่ ตัวแม่งาม เฮาก็สิแกะเอาออก ມັນຄັກແຮງເລີຍແມ່. ມັນຄັກໆ. ເຮົາກໍແກະພີ່ນ້ອງ ແກະໃຫ້ມັນເປັນແບບນີ້. ປາດ ເຫຼືອງຄັກເລີຍແມ່ນະ ເຫັນໄໝ ເຫຼືອງຄັກນະ. ໂອ້ຍ ສະໜາ ນີ້ ຄວາມເຫຼືອງ. ປາດຕິໂທ ມັນເຫຼືອງຄັກແທ້. ດຽວພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍແກະເປັນປະມານນີ້ແຫຼະ. ນີ້ກໍ ປາດ ພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອງໆແບບນີ້ເລີຍ. ເຮົາກໍຊິມາເຄ່ຍເຂົ້າກັນໄດ້ບັດນີ້. ຂອງແຊບບ້ານເຮົາ. ກຳລັງເຄ່ຍອອກກ່ອນ. ແມ່ເຮົາບອກວ່າເຄ່ຍອອກກ່ອນເດີເຈົ້າ. ເຄ່ຍມາໃສ່. ປາດ ມັນຄັກເນາະ. ເອົາຫຍັງອອກຈາກອ່ອງມັນ ແລ້ວມັນກໍເຄ່ຍເອົາແຕ່ນ້ຳມັນ ເຄ່ຍເອົາແຕ່ນ້ຳມັນມັນ. ອັນນີ້ກໍເອົາຄືກັນ ນີ້ນະ ກໍເຄ່ຍລົງມາໃສ່. ນີ້ເອິກມັນ ເອິກມັນກໍເອົາໄປກິນກັບຕຳບັກຫຸ່ງ ໄປທອດໄປຫຍັງກໍໄດ້. ໄປທອງໄປທອດກໍໄດ້.
ເອົານ້ອຍໆເຄຍໃສ່ <laughs> ກຳລັງຈິງຈັງເລີຍ. ເອົານ້ອຍໆກໍນ້ຳມັນຫຼາຍໆ.
ເອົາໂລດແລ້ວບັດເຮຍ. ຫົກອ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ເລື່ອງວ່າ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິໄດ້ເປັນ 10 ເດ້ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນ ປາດ ພີ່ນ້ອງ ກະປູບັງໄດ້ຫຼາຍເນາະນີ້ ໄດ້ຢູ່ຫົກອ່ອງ. ນີ້ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ປຸງລົດເດີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ອາຍິໂນໂມໂຕະນິດໜຶ່ງ. ນິດໆເດີພີ່ນ້ອງ. ເອົາສະດຽມກະຊິມາຄ້າງໄຟແບບນີ້ເດີ. ໜຶ່ງ ສອງ ໜຶ່ງ ສອງ. ປ່ອຍຄ້າງໄຟອ່ອນໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ກຳລັງພົດອົວໆໆຢູ່ພີ່ນ້ອງນະ. ພົດເອາະໆໆເລີຍ. ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ມີເລື່ອງກຳລັງອັນນີ້ເນາະ
ຜັກກາດຊອມ
ກຳລັງເດັດຜັກກາດຊອມໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ລອກຜັກກາດຊອມນີ້ ຜັກກາດຊອມ ຜັກກາດດອກ.
ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພວມແກ່ ແກ່ເຮັດໄດ້ຊະ
ລອກຜັກກາດຊອມ ຜັກກາດຊອມ ຂອງແຊບບ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງ ອາຫານບ້ານນາເນາະ ເອົາລາບຊີ້ນມາແລກກໍບໍ່ຍອມເດ້ນີ້.
ใกล้สิสุกแล้วเนาะพี่น้อง สาว DREAM ก็สิโรยผักหอมลงไปเลย หอมบัวฮะ หอมบัวหอมน้อยลงไปเลยพี่น้อง นี่ ป๊าดพี่น้อง เป็นตาแซ่บแฮง ใส่ผักหอมเข้าไปเนาะ ผักหอมผักบัวโรยแล้ว เป็นตาแซ่บแฮง เอาผักหอมน้อยลงไป เป็นไดพี่น้อง ฝีมือสาว DREAM เป็นตาแซ่บอยู่บ่ หอม กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วหลังจากใส่ผักหอมลงไป
เห็นบ่ท้องเสียละ
ใกล้สิสุกแล้วเด้อพี่น้อง อ่อนๆ แล้ว ป๊าดพี่น้อง ในที่สุดกะสุกเป็นที่เรียบร้อยเด้อกะปูเฮานี่ อ้ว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  นี่ แห้งแล้วเด้อพี่น้อง สุกแล้วเด้อพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้ว อ้าย อุ้ย แต่แซ่บแท้ อ่อยห้อย แก้มอ้ายนกไม้ห้อย อยากขอเมือดอกเพียงซ้อน พะนาง นี่พี่น้อง มาเบิ่งพี่น้อง สุกเลยไหม
เอ้ย
ป๊าดพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ อ่อมกะปู กะจีอันนี้ หอมแดงกับพริก น้องเด็กกบเฮาก็เด้ เฮาก็สิมาใบเอาซีดเลยดิ ตอนกบเฮา เป็นตัวประมาณนี้เลย ก็สิมาใบเอาเด้อพี่น้อง บ่เอาอันนั้นนะ บ่เอากระดูกมันเนาะ เอาแต่ซี้น ถ้ากบน้อยนะ สาว DREAM นะใส่เบิดกระดูก ถ้ากบใหญ่นะใบเอา บางคนก็จะกะลอกหนังนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาใส่เลยหนัง ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ซี้น ซี้น แจ่วกบเฮาพี่น้อง กบสาว DREAM ไปขุดมาละ แจ่วกบ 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 บ่ใส่หลายเด้อจ้า ใส่พอดี อวดตัว อวดตัว เล็กนิดนึง อวดตัว อวดตัว แจ่วกบใส่พริกดิบมันก็สุกเหยาะเท่านั้นแหล้ว เอาลืมใส่แป้งนัว ใส่แป้งนัวเด้อพี่น้อง บ่ใส่นี่บ่แซ่บใด ลืมใส่แป้งนัว เกลือนิดหนึ่ง ผักหอมเด้อพี่น้อง หอมหน่อยหอมบัว สำเร็จแจ่วกบค่ะ นี่ ในที่สุดก็แล้วแล้วแจ่วกบค่ะ <laughs> แล้วแหละเด้อพี่น้อง แจ่วกบ พี่น้องเนาะ สาวดรีมก็สิลวกให้ก่อนเด้อ มีผักกาดซ้อมกับผักอีส้มด่างขม นี่บ้านพี่น้องเอิ้นผักหยังนะ นี่สิเป็นแบบผักอีส้มด่างขม เฮาก็สิลวกผักกาดซ้อมเนาะ หม้อเฮาโพดอ้วนอะ ผักอีส้มด่างขมลวกนำหลัง ลวกไปเลย
ปิดก่อน เอาฝาปิด
นี่เฮาก็สิเอาไว้ทอดไว้กินกับตำบักหอกบักหุ่ง สุกแล้วพี่น้อง
โอ้ย
ตายแล้วพี่น้อง ผักเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ผักกาดซ้อมนะพี่น้อง เอาผักอีส้มลงก่อน เอาผักอีส้มด่างขมลงไป <laughs> เอาคือมีผักอีแอบลงมานะ พอไหม ลวกคาวเดียวพี่น้อง ผักอีส้มด่างขมนะ นี่ก็ได้แล้ว ผักด่างส้มด่างขม นี่ ได้แล้วผักค่ะ ผักอีส้มตั้งโขเมนูเฮามื้อนี้ก็คือแจ่วกบ แล้วก็ลวกผัก ตัดซอกกับผักอีส้มดังขมก็มีอ่องกะปูเด้อพี่น้อง พี่น้องมาได้กินข้าวเด้อบัดนี้
สบายดี
แจ่วกบอ่องกะปูแล้วก็ลวกผักเด้อพี่น้อง
อันนี้ว่าอีส มาเด้อพี่น้องแจ่วกบ
เด้อพี่น้องผักอีส้ม
กินข้าวเด้อจ้า
ผักอีส้มกินกับแจ่วกบ ก็ไปส้ม
แกงเพื่อเขียดแซ่บ
ผักอีส้มดังขม
ข้าวใหม่เด้อพี่น้อง ข้าวใหม่ข้าวขาว
ก็ไม่ประมาณ
แม่นแล้ว
ให้ทับทิมจำให้เบิ่งพี่น้อง เนี่ย
เปะเปะ
ยามเฮ็ดคือบ่เห็นหน้าเนาะบัดยามกินน่ะเห็นหน้า
ฮ่า ทุกคนเอิดมากินพี่น้อง อันนี้
อ่องกะปู
ใส่ผักหอม ก็แซ่บจ้ะ
อ่องกะปู
บูละ พี่น้องเคยกินบอกกับปู
พี่น้องก็คือกินเนาะ แซ่บ เอาแบบ คือว่าเอากับปูอัน คือว่าเอากระดูกมันออกอยู่ นี่เด้อ ทำให้เบิ่ง อ่องกะปู แซ่บพี่น้องผักอีส้ม ลองคม กับปูค่ะ อันนี้เอาไว้กินกับตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง ทอดเรียบร้อยแล้วกะปู